ขนุน ตบแม่ทำไม ใครเอาขนมให้หนูกิน ใครเอาอาหารให้หนูกิน รู้จักบุญคุณแม่แน่บ่ ฮะ ทำไมต้องตบแม่ด้วย แม่เป็นแผลเลย หืม แสบด้วยเนี่ย เลี้ยงต่อดีไหมคะ ไม่ต้องเลี้ยงแล้วนะ เดี๋ยวแม่จะไปปล่อยวัดแล้ว ตบบ่อยเหลือเกิน หืม ทำไมคะ
นี่ได้แล้วนะ
พูด
หวด หวดเล่นหนา
ทำไมไม่รักแม่ หืม หนูแม่ไม่รักแม่ เดี๋ยวเราต้องห่างกันแล้วนะ คน แมวก็ไปอยู่วัด ไปไหมคะ หนูไม่รักแม่ หนูไม่รักแม่ ทุกวันนี้ก็ไม่มีใครจะอยู่ด้วยแล้ว น้องเขาก็ไม่อยากอยู่ด้วยแล้ว หนูก็อยู่ตัว ตัวเดียวในห้อง น้องขนมกับน้องหลงเขาก็อยู่ด้วยกันได้ แล้วทำไมหนูอยู่กับเขาไม่ได้คะ ก็เพราะหนูชอบตบเนี่ย แม่ยังตบเลยเนี่ย เนี่ย มีแผลด้วย มีแผลด้วย เวลาบอกก็ไม่ต้องหลับเลย ไม่ต้องมาหลับตา เชื่อฟังไหมเนี่ย หืม เชื่อฟังแม่ไหม หืม เชื่อไหม เดี๋ยวไปอยู่วัดกัน พรุ่งนี้ไปเลย ไม่ต้องมาหลับตาเลย อาหารก็ให้กิน แม่เป็นคนเลี้ยง ขี้เยี่ยวแม่ก็เก็บให้ หืม ทำไมไม่เหมือนน้องขนุนเลย น้องขนุนน่ะ น้องขนุนน่ะ เขาเรียบร้อย หน้าตาเขาขี้ร้ายคือหยังเนี่ย แต่เขาอะเรียบร้อย เจ้าของหน้าตาสวย น่าฮัก แต่ใจนี่ร้ายมากเลย ใช่ไหม ใช่ไหมคะ หนูจะหลับใช่ไหม โอเค หลับไปเลยนะ ทีหลังอย่าตบแม่อีก แล้วก็อย่าตบน้อง ไม่รักแล้ว รู้ไหมคะ หืม ลูกขนุนแม่เจ็บเนี่ยเนี่ย แม่เจ็บค่ะ แม่เจ็บมากเลย แม่เจ็บมากเลย ทำไมหนู ตบแม่ล่ะคะ ตบแล้วก็กางเล็บด้วย แม่เจ็บค่ะ แม่เจ็บ รู้ไหมคะ แม่เจ็บ เพี้ยง เพี้ยง เจ็บ พรุ่งนี้หนูจะเปลี่ยนไหมคะ พรุ่งนี้หนูจะเป็นแมวที่เรียบร้อยไหมคะ ไม่ใจร้ายกับน้องด้วย น้องขนุน เออ น้อง น้องขนมกับน้องหลง เวลาหนูอยู่คนเดียวหนูก็ไม่มีเพื่อน เวลาน้องเข้ามาหนูก็ไล่ตีน้อง ไล่ตบน้อง แปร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  จ้า คลิปนี้ก็มาอบรมน้องขนุนเด้อจ้า อันตบแม่ เลยได้มาบอกกัน ทั้งบอกทั้งหลับ ไปแล้วนะคะ ขนุน ขนุนบ๊ายบายลูก สวัสดีค่ะแม่แม่ สวัสดีค่ะ
น้องมันจะเครียดปะนะ
<laughs> เขาง่วงค่ะ จ้า คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ